สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบทที่ 12 ข้อ 38 ถึง 42 นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าสำคัญกว่าหมายสำคัญนะครับในพระคัมภีร์ตอนนี้ได้กล่าวไว้ว่าคราวนั้นมีบางคนในพวกธรรมจารย์และฟาริสีมาทูลพระองค์ว่าอาจารย์เจ้าข้าข้าพเจ้าอยากเห็นหมายสำคัญจากท่านพระองค์จึงตรัสตอบเขาว่าโอ้คนชั่วคิดคดทรยศต่อพระเจ้าแสวงหาหมายสำคัญจะไม่ทรงโปรดให้หมายสำคัญแก่เขาเว้นไว้แต่หมายสำคัญของโยนาผู้เผยพระวจนะด้วยว่าโยนาได้อยู่ในท้องปลามหึมา3 วัน 3 คืนฉันใดบุตรมนุษย์จะต้องอยู่ในท้องแผ่นดิน3 วัน 3 คืนฉันนั้นชาวชนนีนาเวจะลุกขึ้นในวันพิพากษาพร้อมกับคนในยุคนี้และจะเป็นตัวอย่างให้คนยุคนี้ได้รับโทษด้วยว่าชาวนีนาเวได้กลับใจใหม่เพราะคำประกาศของโยนาซึ่งใหญ่กว่าโยนามีอยู่ที่นี่นางกษัตริย์ทิศใต้จะลุกขึ้นในวันพิพากษาพร้อมกับคนในยุคนี้และจะเป็นตัวอย่างให้คนยุคนี้ได้รับโทษด้วยว่าพระนางนั้นได้มาจากที่สุดปลายแผ่นดินโลกเพื่อจะฟังสติปัญญาของโซโลมอนและซึ่งใหญ่กว่าโซโลมอนก็มีอยู่ที่นี่พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงพวกฟาริสีนั้นอยากจะขอหมายสำคัญที่ขอหมายสำคัญไม่ใช่เพราะว่าเขาอยากเห็นหมายสำคัญนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเราเรียนรู้อยู่แล้วว่าพวกเขาไม่พอใจพระเยซูคริสต์เขาต้องการจับผิดพระองค์และรู้ว่า เขาเห็นพระเยซูคริสต์เจ้าทำอัศจรรย์มากมายหลายประการแต่ตอนนี้คำว่าขอหมายสำคัญคือให้มันอัศจรรย์แบบเกิดอะไรที่มันไม่ใช่ปกติอย่าลืมนะครับสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าทำทุกอย่างที่พระองค์ทรงกระทำล้วนเป็นพระพรให้กับคนอื่นไม่ได้ต้องการแสดงถึงอำนาจของพระองค์เรามาดูด้วยกันว่าพระองค์ตรัสว่ามีสิ่งที่สำคัญกว่าหมายสำคัญคืออะไรอันที่หนึ่งครับก็คือเรื่องการคืนพระชนของพระเยซูคริสต์พระเยซูบอกว่าพวกเจ้าคิดคดทรยศจะไม่ให้หมายสำคัญอื่นเพราะใจของเจ้าเป็นใจไม่ที่ไม่แสวงหาสิ่งถูกต้องจะให้หมายสำคัญอันแรกก็คือโยนาอยู่ในท้องปลา3 วัน และก็จะต้องก็หลังจากนั้นก็ถูกคายออกมาและพระองค์กำลังตรัสว่ามันคือการสิ้นพระชนของพระองค์และการคืนพระชนสำหรับเราทั้งหลายนะครับคนที่เป็นคริสเตียนเป็นเด็กๆเพิ่งมาเชื่อพระเจ้าเราก็จะสนใจเรื่องของสิ่งที่จับต้องได้เห็นได้นะครับเราอย่าไปมัวสนใจแบบนั้นมากเกินไปนะครับถ้าเราเชื่อพระเจ้ามานานแล้วอย่าไปสนใจเพียงแค่สิ่งจับต้องได้เห็นได้ความมั่งคั่งความร่ำรวยการหายโรคนะครับแต่เราควรจะสนใจพระประสงค์พระเจ้าเพราะสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าทำและพระองค์ทรงปรารถนาให้พวกเขารู้ก็คือหมายสำคัญของการอยู่ในท้องปลา3 วันนะครับก็คือประกาศข่าวดีของพระองค์เราต้องสอนคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องของการคืนพระชนของพระเยซูคริสต์อันที่2ครับถ่อมใจพร้อมกลับใจพระองค์ได้กล่าวถึงชาวนีนาเวว่าชาวนีนาเวจะลุกขึ้นในวันพิพากษาซึ่งหมายถึงว่าจะพร้อมจะกล่าวมาเป็นพยานถึงเรื่องการกลับใจพวกเขามีโอกาสน้อยที่จะกลับใจแต่เมื่อเขาได้ยินพระคำของพระเจ้าผ่านโยนาที่ไม่ค่อยจะมีหัวใจในการประกาศเท่าไหร่นักนะครับแต่เมื่อประกาศลงไปพวกเขาพร้อมจะกลับใจ นะครับขอบคุณพระเจ้าไม่ได้เย่อหยิ่งนะฮะและถ่อมใจที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นวันนี้เหมือนกันครับสำคัญกว่าหมายสำคัญคือจิตใจที่ถ่อมใจและกลับใจนะครับจุดประสงค์ของหมายสำคัญที่พระเจ้าทรงให้ก็คือเพื่อจะได้มาสู่ความถ่อมใจต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าอันที่3ครับก็คือการแสวงหาพระปัญญาสำคัญกับหมายสำคัญคือคนแสวงหา พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงยกตัวอย่างว่ากษัตริย์ทางทิศใต้นางกษัตริย์ทิศใต้ก็คือพระนางของแผ่นดินเชบาเนี่ยนะครับก็ได้เดินทางมานะครับมาที่นั่นเพื่ออะไรครับเพื่อจะมาฟังเสียงของโซโลมอนแล้วขอบคุณพระเจ้าครับสติปัญญาของโซโลมอนเป็นที่เลื่องลือไปพระนางก็อยากจะมาฟังนะครับเป็นกษัตริย์ทางฝ่ายทิศใต้เป็นกษัตริย์ที่พระคัมภีร์บอกว่าเหมือนกับอยู่ที่สุดปลายแผ่นดินโลกนะครับมันอยู่ไกลมากทีเดียวเราขอบคุณพระเจ้าครับพระเยซูคริสต์เจ้า กำลังบอกว่าพวกฟาริสีได้ยินคำสอนของพระองค์เยอะแยะแต่ไม่ใส่ใจเลย ทั้งที่คำสอนของพระองค์มาจากพระบิดาและเป็นคำสอนที่พิสูจน์แล้วว่าเป็นความจริงโดยหมายสำคัญต่างๆหลายครั้งเนี่ยนะครับหลายคนก็เหมือนกับฟาริสีคือหาแค่เรื่องตื่นตาตื่นใจแต่ไม่สนใจกับการกลับใจและพระปัญญาของพระเจ้า เราอย่าเป็นคนที่ตื่นเต้นกับหมายสำคัญเราจะต้องตื่นเต้นกับพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำเราให้เติบโตและเปลี่ยนแปลงมากขึ้นเพราะนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์จำไว้นะครับการคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์เป็นหมายสำคัญที่ยิ่งใหญ่กว่าหมายสำคัญที่เห็นด้วยตาการถ่อมใจและพร้อมจะกลับใจการแสวงหาพระปัญญาเป็นหมายสำคัญที่ยิ่งใหญ่มากซึ่งเราเองจะต้องเลียนแบบและกระทำสิ่งนั้นเพื่อเราจะได้เป็นคนที่อยู่ในพระพรของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรครับ